สามร้อยห้าสิบมันก็แล้วแล้ว
กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
มาแจ้งมาพี่น้องเพิ่นสิไปทำงานบ่อ้ายแจ้ง
ฮะ
เพิ่นสิไปอั่นทำงานขุดลักคู่อ่ะพี่น้อง
ไปเห็ดนะไปพังลัก
พังรักบ่
พังลัก
เออ เพิ่นสิไปพังรักคู่อ่ะ ในหมู่บ้านเฮาแหละพี่น้อง
ไปพี่น้อง ไปพังลักหัวไหม
เพิ่นมาอัน
ก็แล้วไป
เพิ่นไปหาเงิน
เออ หาเงินพอได้กินตัวเองหั้นแหละเนาะ
พอเรา พอบริคอตา
อืมเพิ่นได้เงินหลายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหลายจักสิซ้ำได้
ไปมาๆแหละกำลังเก็บเงินอยู่เดี๋ยวนี้
พอได้กิน สิเฮ็ดหยัง
พอได้เข้าปักช่องมาหาซื้อส่งก่อน มันส่งขยาวใส่เลย
โอ้ย
เพิ่นจะเก็บไปลูก
ขาดขาดเบิดแล้ว
อ่าออกความจริงแล้ว
เนี่ย
อืมนะบ่ได้ว่า
ซื้อส่งซื้อเสือบ่
อืม
ซื้อเสื้อผ้านุ่งเลยเนาะ
บริซื้อแต่หึงเลยดิ แต่ว่า
ตัดได้ผมน่ะก็ได้
ว่าว่าสิเข้าไปตัดว่านี่ก็บ่ได้เข้ามื้อนี้แหละพังเบิ่ง
เออ นี่นะในห้างนั่น เออนี่แหละนี่ อร่อยหนึ่งก็ได้เงาสั่งทางว่ะ ช่วงนี้กำลังมีเงิน กลางเว้นเพิ่นก็ไปทำงาน
แม่
ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้อั่นหาอยู่หากินพี่น้อง
เราปานใด
แบบว่าอั่น
จับวิทย์จับวางได้มาแล้วก็ไปได้มาแล้วก็ไปเงินกัน
มื้อใดอั่นที่ได้แนวกินก็
เออเงิน
บางมื้อเพิ่นก็มาให้ตากินอยู่พี่น้อง
เงินบ่มีเจ้ามุนไป
ให้ตากับยายอยู่ ช่วงนี้เพิ่นน่ะบ่ได้ไปเฮ็ดบ่ได้ไปหากินเนาะมีแต่
ก็เลยป้าน้อย
ปลาแอปเปิ้ล ตั้งแต่ได้เมียฮะก็เห็นหน้าหล่อขึ้นเนาะ
เอาเมียแล้วบ่นี่ฮะ
ถึงน้ำถึงในอะหล่อเนาะ
เร็ว
ไปถ่ายใส่รถ
ตีบ
เป็นยัง
ได้เมียแล้วได้
ประมาณไม่ใส่
นั่นน่ะเมียมันก็
ใช่
แล้วแล้วคนมันน่ะ
เออ
อ่า รถทัวร์ยัง
สบายดีพี่น้อง
เออเมียเพิ่นบ่อั่น เมียเปิ้นบ่ บักเปิดบ่ได้
สบายดี
เปิด
สบายดีไหมคะ
อื้อหือ อื้อหือจะมันเป็นตาสั่งบ่เบิ่งข้างหน้ามาดู
พี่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 เอ๊ะ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
ยิบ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 
เปิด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  มาเด้อบ่ไปกินหมูกระทะเพิ่น
แปดโมง
หลังจากกันลูกชายตาเมื่อพี่น้อง พากันมาเฮือนนางสีกับเจ๊สาย นางสีสิไปไทยสิไปทำงานแล้วเฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อย
เนาะ
เป็นไดสี
ตื่นเต้น
มึงน่ะบ่ได้หายเนาะแต่แม่มึงหาย
บ่ได้หายจักแล้วก็ขึ้นรถไป
<laughs> ยายแปรหายพี่น้อง
ย่านข้อยอยู่ตัวนี้เฮายังบ่ฮู้
บ่บ่เคยจากแม่บ่สี
บ่เคยจักเทื่อ
ยายแปรเราก็ค่อยเนาะเราหายพี่น้อง
ได้งานแล้วสิไปนะเฮ้ย
ได้แล้ว
ก็พี่อันเพิ่นฝากเงินมาเฮ็ดพาสปอร์ตบ่แม่นบ่ซี
งานยังเฮ้ย
ก้อยแจ่วมาแต่เฮือนพุ่นเด้อพี่น้องป้า มาสู่น้องซีกินก่อนนางสิไปไทย วันที่ท้ายซีมสิไปน่ะนะ
วันที่แปด
จะเลยมาบ่พอมันเลยเนาะเอาเฮ้ยพอแต่เฮ้ยเนาะ
วันที่แปด
กะสิกินฮอดมันอยู่ในเลยเฮ้ยเนาะ
ขินห่อนั่นเลยเนาะ
โอ้ย
ผ้าซะก่อนใช้มันจะบ่อันนั้น
พ่อมาเล่นน้ำอีดอก
ผ้าใส่น้ำนะเฮ้ย มันจะบ่คันคอ แต่ก่อนอื่นก็แม่ก็หายแล้วตอนนี้
มีน้ำหูน้ำตาบ่
หายย่อยๆกินฮอดนางสี ลูกสาวเดียวเฮ้ยน้อย
สบายดีพี่น้อง
ลูกสาวเดียวผัดบ่เคยพัดผ้ากันพี่น้อง ตั้งแต่พ่อตายก็อยู่แต่กันนางสีเนาะ
อาก็มาได้ผัวปีสองปีวะ
แล้วก็ได้ผัวปีนี้ปี
ปีปลายเนาะ
ปีกว่าเลยเด้
กว่า กัดลูกก็มา
สี ยายแปรละพัวฮอดปีแล้ว
ปีกว่าหรอ
ปีกว่าแล้ว
ถ้าแม่นเฮ้ยถ้าแม่นเราบ่เอาผัวอีซีกับประกาศถิ่มแม่ไปดอก
แม่นซิมก็บ่ไปดอกบ่ไปผัดเนาะมันบ่มีอะไรพี่น้อง
จักสิอยู่สิกินหยังบ่
แม่น
เงินใส่ก็บ่มี
เงินก็บ่มีเนาะสิ
สิไปถ่าหาแต่ไข่บูแดงหาแต่แตนคุดกิหล่อมันก็โอ้
อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งบ่ได้หลายก็
ย หาขี้ซี่เบิดหันก็ได้
สี่ห้าพันเนาะเหลือก็ยังดีได้พี่น้อง
อืม ที่เอ้ยบังได้เงินคำนะไปนะอย่าไปเมียนได้ ออกแต่ห้องก็ให้หลอกได้สิเอ้ย
โดยโดย
เงินคำมันบอกเขาภายออกภายได้ ยินบ่ให้มีสติได้ เจ้าน่ะเหตุงานมาผัดได้เปล่าๆนะฮะ มันสิป้าถิ่มข่วงไปโลดทงก็ได้ ให้ไว้กับตู้ตลอด เข้าห้องน้ำก็เอาเขาน้ำโลด
<laughs> ของหน้าก็เขานำโพดดอกเลย
เอา ว่าบ่เห็นบ่อีกคำซะเข้าห้องน้ำปัดหอยไว้หน้าห้องน้ำคำเสีย
ยาคอยไหวบ่เห็น เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดคลิปนะ
<laughs>
อ่า
เอาเอาว่าเขา
เห็นผ่านมาแล้ว
ชิมใส่ผักบัวแล้วนาง อีหลาคำแพงใส่ผักบัวน่ะอีหลา
เดี๋ยวเขาเป็นกี้แดงใจวาย
จะหน่อยใส่มันก่อนพี่น้อง
เขาไม่ได้แดงได้
จักหน่อยสิบ่ได้ใส่มันเลยได้นี่
ดำได้ เขาดำได้เขาไม่ได้แดงได้ เห็นของเราหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> กีฬาเขาเป็นกี้แดงใจวายเฮาดำไหนมันมา เฮาบ่ได้แดง
ยายแปรให้สะอึกสะอื้น
กี้มันดำ
คอยนำตั้งแต่ พ่อนางตายเนาะพอบ่ได้ผัดผ้ากับลูกจักเทื่อ คิดไปแล้วสาบ่มีซีผัดข้อยอะไรเพิ่นเราก็เนาะ
โอ้ยแต่เฮายังคอยเฮ้ยเคยมาหามัน
ลูกสาวเดียว
มาบัดสิบ่พ้อมัน
หากก็ดีใจนำพอยังมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือหั้นนะเฮ้ย
แม่นเพิ่นก็อยากให้มันเงยคอเพิ่นได้เนาะ
เออเพิ่นก็อยากให้มันได้เพิ่นแบบว่าเห็นว่ามัน
อืมคือบ้านคือเมือง
ครอบครัวนางก็บ่มีอะพี่น้องความหวังก็เนาะได้เฮือนเนาะสิเนาะได้เฮือนใหม่
โอ้ยจักสิมีหยัง
หาไปแล้วสีเฒ่าไป
ความหวังก็ได้โมเดิร์นจากหลังเนาะสิเนาะ
เอาเจ้าเอาบ่วงมาแหน่มาคะลน หลังน้อยๆพอได้อยู่บ้านปลายชีวิตสิเอ้ย
บ่วงอยู่ในใส่ สีบ่วงอยู่ใส่
สหัว
เน็บไว้อยู่หลังคาพุ่นนะ
โอ้โห กูหากระสอบบัว
<laughs>
ช่วยใหญ่ๆเลยนะเฮ้ย หวานแล้วนี่ก็เรา
จักซิมเบิ่ง
เป็นนัวพอแล้ว
เป็นวันมีได้จะน้ำตาลไปวัน
บ่
เอาก่อน
ใครอยู่กูยังก่อยมาเนาะสะก็เราก่อยมาเตือน
อืม กูว่ากูใส่หวานเลยนะ
ปลาแดกยังไง
เนี่ย ปลาแดกปรุงให้
ปลาแดกปรุงมันคือมีกลิ่นนะนี่
ปลาแดกปรุงใส่ตัวตวงหั่นเด้ตัวตวงนะ
ไม่ใช่เกลืออยู่ในใส่เกลือ
ให้ ให้ให้
ป้าก็เรา
มาเด้อพี่น้องกินหมักม่วงนำกัน
กูเห็นปลาแดกกับปูก็เรา
ฮะ
หน้านี่ปลาแดกกับปู
อื้อหือบ่แซ่บมื้อน่ะคอยแล้วมัน มันจางบ่เฮ้ย
อืม
ยายแป้ไปไสสิ ไปตัดพื้นบ่
ไปตัดพื้น
ลงเตาบ่
ตัดพื้นค่ะค่ะกับปุ้นซื้อกับปุ้น
ซื้อกระปุ่นบุญ ปานนั้นเฮาสิมากิน
สี่ห้าร้อย
ห้าวหมอมากินผู้อื่นมากินของเก่าเฮ้ยแนวมันพี่น้องสิดาก็ว่าบ่เป็นเลยเนาะ ของเนี่ยแบบ
ที่นะห้าร้อยแล้วเพิ่นเอาแล้วห้าร้อยจ่ายเรียบร้อยแล้ว
มันเป็น ฮะ มันเป็นฮีตของประเพณีใช่ไหมจ๊ะ
อืม
คันบ่เอามันเป็นฮีตของแบบแบบอืมจักสิว่าแนวใด เขาจะเฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขาว่า
แม่น
ถูกก็จะคือจะคือบ้านคือเมือง
สิแล้วคือสีไปนี่ก็ตั้งใจทำงานสิ
บ่ต้องตั้งใจสิเอ้ยเพนอย่างลูก
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยแล้วก็
เพนถึงลูก
เพนอย่างลูก
ค่ารถค่าเรือค่าพาสปอร์ตเพิ่นก็เฮ็ดให้
ข้าวเพนยังลูกนะฮะว่าบ่เกินสองมื้อแล้ว
ไปเฮ็ดงานจั่งซี้
มันสมกับเพิ่นซอยเนาะเฮ้ย
แม่น
โรงแรม
บ่สิ
เป็นงานโรงแรม
เฮ็ดโรงแรม
เฮ็ดงานโรงแรมน่ะเฮ็ดหยัง
ทำความสะอาดบ่
แม่น
ทำความสะอาดมันก็บ่หนักดอกโรงแรมโอ๊ยสบาย
มึงเด้อเฮ้ยขึ้นลิฟต์น่ะออกบ่ได้คือเองเด้อเฮ้ยเองนี่ย่านลิฟต์เฮ้ย
มีรีบอยู่บ่มึงไปถามพี่แล้วบ่
เฮ้ยการโรงแรมมันก็ต้องมีนะเนาะ
นี่แหละ
บ่
เฮาน่ะย่านลิฟต์พี่น้อยออกไปว่าได้สู้ย่านลิฟต์หนีบ
เว้ยมาเศร้านะ ยังยังอยู่สั้นซ้ำก็พากันเล่นออก
อยู่เวียงนะ
มึงไปเดี๋ยวเนาะไอ้ที่ไป
เออ
เออ ไปต้องการนั่นแหละเล่นออกเพื่อนนี่เล่นออกก่อนหมู่
เล่นออกเขามาท่านละแล้วเขามาอีก
มากำลังโยกออกไปเด้เห็นมันออก
แต่ยังหัวเว้ย
จีเฮาสั่งภาพ
ผู้สั่งเรากินบักม่วงนั้นมันมือเละเลย
ปุญญาไผ่
มื้อนี้พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ปุญญาไผ่ดาบเห็ดอะไรเนาะ
ตายอยู่ที่ลิฟต์มาแล้ว
มึงไปใหม่ๆมึงก็ให้พี่แล้วสอนให้
อืม สิขึ้นสิลง
ขึ้นรีบลงรีบ
เป็นอย่างบันไดจ่อยจะได้ไปแห่งสีจ่อยได้อค่ะ
ไปหาไปหา
อ้วนๆคือกูนี่ใครอยู่
สิ ถามเราเด้อเราบ่เอาหลายบ่
เอ๊ะจะถามหาบ่เนี่ย
กูกันกะลาสิลง
อืม ไปแท้ได้ผัวเมียเราบ่เอาบ่ถามเราน่ะ
โอ้ยสัตว์
โอ้ย
เอาผัวไปนำ
ทีมเสี่ยวบัดนี้
บริแก่มันดอกบานนั้นไปบริลากมันดอกมันสิไป
<coughs> หาตัดต้นหมอกต้นไม้แถวนั่นแหละ เมียก็สิเพกับอีซี
อืม
อืมมึงถามเด้อสิ
เออถามเบอร์ซีเด้อ
อันเจ๊ก็เล่าจากมาพี่พี่เจ้าสิหลับอยู่บ่ทำครัวเมียวันนี้นี่เด้อ
เดี๋ยวหาว่าอย่างจะถ้าถาม
อ่า
อืม
ห้อยเราให้เงินเดือนนั่นหมื่นป้ายนี่เหยียบไป
เจ้าผู้เมียนะ
หมดแล้วคนละหมื่นป้ายซีก็ยังได้เดือนเท่าไหร่
เขาว่าจะน้ำมัน
เราให้เดือนละหมื่นพู
คันเดือนละหมื่นมึงสิไปอายุสมมุติแล้วเอา
หมื่นป้ายไป
ไม่ว่ามันยังมาหมื่นปลายอยู่เดือนละหมื่นก็ยังวะ
ไปไป ไป
สองคนก็สองหมื่น
เออ
อันนั้นได้สะ
ฮะ
เขาให้แปดพันได้สะเราให้แปดพันได้สะ
จักละ
แปดพันคิดดูก่อน
เออไปดูก่อน
เราให้แปดพันได้สะ
แต่ว่าไปอยู่ดนเนาะก็บ่ว่าหรอกเนาะพี่น้อง แต่หาอยู่เฮิงๆเพิ่นก็เห็นความดีเฮาเพิ่นก็สิ
โอ้เฮา
คิด
เอา
ก็เคย
เห็นใจเฮาเฮาไปครั้งแรกบ่มีไผได้เงินเดือนแพงหรอกจี
เฮาก็ เฮาก็เคยผ่านงานมาหลายงานแล้วเนาะ
แม่นเฮาก็เข้าใจเพิ่น
เอา
เพิ่นจ้างมันก็ต้องนึกถึงว่าเออมันสมเหตุสมควรบ่เนาะ
โอ้ย บ่บ่อยเด้
หึ
เราอะ
อืม
ไปแล้วหางานให้อัน อีเอื้อยเด้อ
อืม
จะส่งอีเอื้อยไปเราอะ
มันสมเหตุสมควรเพิ่นก็ให้ก็บ่ว่าดอกพี่น้องอยากได้แพงเนาะ
ระวังระวังว่าง
อืม
สมกับค่าแรงสมกับงานเฮาเฮ็ดนั่นแหละ
แม่น มื้อนี้หาหกพันบ่ค่อยมีเนาะ
เฮาก็อยากไปพี่น้องไปหาเงินมาเฮ็ดเฮือนปวกกินเบิดแหละปวกกินสิทับหัวบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะเอ้ย
อืม
อิหยังสิ
เฮามาจากบ้านเฮาออกไปบ่ได้แล้ว
น้ำลายแตก เออ บ่มีไผอยู่นำยายเนาะ
อืมยายเฒ่าแฮง
เฮาก็บ่มีไผอยู่แต่อีแม่เรายังแข็งแรงอยู่
อืม
แล้วก็แข็งแรงบางเทื่อแล้วก็เป็นวินน่ะนะ
อืม
ก็พังเบิ่งสถานการณ์เลยพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ผัดบ่มีไผอยู่นำคือเฮาก็ได้ถ้าอยู่ผู้เดียว
ข้าแต่ก็น้องแล้วหุม
เออเขาแต่เอิ้นน้องใกล้
เอายายมั่งตีบ่มีเอาน้อง
ไอ้น้องใกล้ก็คือเก่าเลยเฮ้ยคันบ่มีลูกอะ
แล้วน้องมันคือลูกนะ
ไอ้น้องเขาก็เขาเจ้าก็ครอบครัวไผมันเนาะ
อืม
สมมุติสิไปนะเฮาหลายๆก็เขาก็มีครอบมีครัว
อืม
ใครสิมาเสียสละเบิ่งแบบอริอลอเนาะ
อืม แล้วน้องมันคือลูกตัวเองนะ
แม่นลูกก็เออมันเต็มที่อยู่แล้วนะพี่น้อง
อืม
เป็นห่วงยายแน่
เอาได้ก็พอไปจักปีเนาะเฮ้ย
ห่วงคิงคำแน่แม่น
ไปอยู่เอาเงินนะ ปีหนึ่ง
เอาเขาเขา
ปีสองปีพอได้เฮ็ดเฮือนแล้วนะพี่น้อง
อืม
อืม น้อยแตกเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเห็นมันกินอดบ่ได้ ล่าละพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง ที่ถ่าอยู่สัมภาษณ์ได้แปลก่อน กับสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ